ผ้าด็อบบี้หายไปนานเลยนะคะ ยิ่งเป็นลายนกยูงด้วย ทุกคนถามหาตลอดนะคะ เป็นเหมือนผ้าลายสก๊อตสมัยก่อน แต่ว่า ตัวนี้มันเอามาผสมผสานกับการผลิตเป็นผ้าปาเต๊ะนะคะ เพื่อให้ผ้านิ่มขึ้น บอกเลยผ้านิ่มมากใส่สบายนะคะ แล้วก็ลายนกยูงเนี่ยถามหากันตลอดนะคะ ว่ามียังมียังรอบนี้มาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รีบสั่งเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เปรี้ยวว่าเปรี้ยวหาผ้าด็อบบี้สักผืนไปตัดแบบให้ลูกค้าดูดีกว่านะคะ ว่าเอาสีอะไรดีเนาะ สีนี้ก็ได้เนาะเอาสีนี้ดีกว่า สีชมพูนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าตัดชุดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่รู้จะใส่ไปไหน ตัดแบบนี้ใส่เป็นเลือกตั้งก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ หรือถ้าใครไม่รู้จะตัดแบบไหนตัดแบบของเปรี้ยวก็ได้นะคะ เห็นไหมคะชุดนี้เปรี้ยวใส่นานแล้วนะ สียังคงทนนะคะ เห็นไหมสียังคงทน ไม่เสียเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มสีแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นสีเขียวมรกตนะคะ เป็นเขียวมรกตนะคะ ผ้ากว้าง2เมตร30เซนติเมตรหรือ2หลาครึ่งนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเขียวมรกตราคา250 บาทนะคะ นะนกยูงสวยมากๆค่ะ เย็บริมมาแล้วนะคะ ถ้าใคร ไม่อยากเอาไปตัดก็สามารถนุ่งพันได้เลยนะ ผ้าตัวนี้เย็บริมมาอย่างดีเลยนะคะ ต่อไปเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะ สวยมากค่ะ นกยูงสวยทุกตัวค่ะ ดูมันเป็นนกยูงตัวใหญ่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เอาต่อไปนะคะ เป็นแดงเบอร์กันดี้นะคะ นกยูงจะเป็นสีเหลืองนะ ตัวนี้นะ ไป match กับเสื้อเหลืองก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ เห็นไหมคะ ตัดเป็นผ้าถุงก็สวยนะคะ ตัวนี้นะ แดงเบอร์กันดี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นสีส้มค่ะ สีส้มจ้ะ สวยมากเห็นไหมคะ นกยูงสวยมากๆนะคะ ไปเป็นสีชมพูบานเย็น สวยมากค่ะ เป็นชมพูที่สวยมากๆ ตัวนี้เป็นชมพูบานเย็นนะ สวยมากๆเลยค่ะ ตัดเป็นเสื้อตัดเป็นกระโปรง ตัดเป็นกางเกง หรือถ้าใครตัดเสื้อกับตัดผ้าถุงแบบยาวนะคะ แนะนำให้เอาไป2ผืนนะคะ จะได้วางลายได้สวยนะคะ วางนกยูงได้เต็มตัวนะ สีอันนี้เป็นสีกรมนะ ลืมบอกตัวนี้เป็นสีกรมค่ะ ต่อไปเป็นสีแดงค่ะ สีแดงนะคะ ตัวนี้นะ เห็นไหมคะ ตัดแล้ววางลายแบบเปรี้ยวก็ได้เห็นไหมเปรี้ยวเชิงมาชนกัน แล้วก็นกยูงไว้ตัวละข้างนะ อย่างนี้นะคะ จ้ะต่อไปนะคะเป็นฟ้านะคะ เป็นฟ้าอมเขียวนิดๆนะคะ ตัวนี้ฟ้าสวยมากตัวนี้นะคะ คิดว่าจะเอาสีนี้ไปตัดอยู่นะคะ สวยมากสีนี้ ราคา 250 บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมดู EP หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ จะได้ผ้าที่ตรงปกตัวนี้เป็นสีฟ้าอมเขียวนะคะ ต่อไปนะคะเป็นฟ้าอ่อนนะคะ อมเทานะคะ ตัวนี้ฟ้าอ่อนอมเทานะ สวยทุกสีเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยแนะนำเลยผ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าถามหาตลอดนะคะ แต่มันไม่มีของเพิ่งมีนะคะ สีฟ้าอ่อนนะ อมเทานะ ตัวนี้นะ ต่อไปเป็นสีชมพูค่ะ มันก็คือสีที่เปรี้ยวมาตัดชุดนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมถ้าทักแชทไม่เป็นนะคะ มีเบอร์โทรท้ายคลิปนะคะ โทรเข้ามาหาเราโดยตรงได้เลยนะคะ ถ้าใครทักไม่เป็นนะ อย่าลืมดู EP ด้วยหัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ